อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ ในวันนี้เจนนี่ก็จะมาพูดคุยถึงอีกบทบาทหน้าที่หนึ่ง ซึ่งเป็นอาชีพที่เจนนี่รักมากที่สุดอีกอาชีพหนึ่ง นั่นก็คืออาชีพทนายความ และในวันนี้เจนนี่ได้เข้าร่วมโครงการเผยแพร่กฎหมายให้กับประชาชนในพื้นที่ เพื่อสร้างความสันติสุขกลับคืนสู่พื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ ซึ่งจัดทำโดยสภาทนายความแห่งประเทศไทย และศูนย์นิติธรรมสมานฉันท์ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ โดยมีองค์กรภาครัฐ ได้เข้าร่วมบรรยายในหัวข้อกฎหมายต่างๆ ซึ่งมีทั้งสิทธิผู้เสียหายและจำเลยในคดีอาญาและกฎหมายความมั่นคง กฎหมายอิสลามว่าด้วยครอบครัวและมรดก กฎหมายแพ่งและพาณิชย์ และกฎหมายอาญา รวมถึงการตอบปัญหาของผู้เข้าร่วมสัมมนา ซึ่งจัดขึ้นที่โรงแรม CS จังหวัดปัตตานี และนี่ก็เป็นบทบาทหน้าที่อีกบทบาทหนึ่ง ที่ทำให้เจนนี่ได้ใช้ความรู้และช่วยเหลือประชาชน สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ